มา ก็วันนี้ มาตามล่ากัน เกมเอ่อ Don't Starve Together มันเล่นยังไงวะ โอเค cast เกม cast เกม มึงอยู่ไหนเนี่ย มึงอยู่ไหน ผีเสื้อตัวร้ายแต่เราตัวดี มันเล่นยังไงอ่ะ ลืมอ่ะ กดหยิบยังไงวะ กดคลิกอ่ะ เบกบาร์อะไร กดคลิก Y Y อ่ะ ก็วันนี้อยู่กับ ตัวกูมันชื่ออะไรวะ ตัวกู วิลสันนะ วิลสัน ก็เดี๋ยวครับ ขวานมาก่อน เฉาะหน้ามัน ก็เจอกบ ต้องใส่ไหมเนี่ย กบเนี่ย เอาเนื้อกบ กู กูใหญ่กว่าไม่เป็นไรหรอก มาดิ กดอะไรให้ฆ่ามันวะ โอ้ย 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 มันล่ากูอ่ะ ตาย เฮ้ย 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 ไม่ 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 ช่วยด้วย ใจเย็น กระจอก มาเด้ โดนกูเด้ อย่าห้าวเว้ย มะนาวมันแพงแถวเนี้ย ตึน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  สวย ก็เดี๋ยวกินกลีบดอกไม้ไว้ก่อน แก้เครียด ทำไมอ่ะ อยากตัดด้วย นี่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 หญ้าอยู่ตรงนี้แน่ๆ ว้าว ก็เดี๋ยวเราเก็บหญ้ากันก่อนนะครับ ก็จะได้ไม่เสียเวลาเนาะ เราก็เก็บหญ้าอะไรไปกันก่อน ชิวๆครับ ลงเดี๋ย เออช่วยช่วยขุดหน่อยครับครับผมครับ ศิลาเอ้ยเจอของดี เห็นไหมน่ะมาแล้วน่ะ เดี๋ยวเราทำการล่ามันกันนะครับพี่น้อง มาเด้ตาย ไม่ไม่ไม่ต้องพังไม่ต้องพังรังมันก็ได้ ไม่ต้องพังรังมันก็ได้นะ ให้มันเกิดเรื่อยๆ ตาย เดี๋ยวนะมีมีมีนี่ไหม หินไฟหินไฟ หินไฟอันนึง ก่อนเดี๋ยวเราเอาขวานมาครับอ่า เดี๋ยวเราขุดแร่ศิลากัน อืม หินจันทรา เก็บมาเยอะๆได้ใช้แน่ๆ เนี่ยสร้างใกล้ๆรังมันเลย จะได้มาฟาร์มรังมัน ทำไมอะอยากว่ายน้ำเหรอ เฮ้ย จะเอาใช่ไหม จะเอาใช่ไหมมาดิ ตาย เฮ้ยเต็มเลยลืมเลยลืมเลย เริ่มเริ่มเริ่ม เริ่มหิวนิดหน่อย แครอทแครอทอะไรไปกินก่อน เฮ้ย สวย ก็เราก็ต้องสร้างกองไฟไว้ กันดึงกันดึง อันนี้ชั่วคราวก่อนนะ เดี๋ยวเอาไปทำอาหารกัน ไม่ ก็เดี๋ยวเราทำเนี่ยครับพวกเมล็ด อ่า เฮ้ยมียารักษาด้วย รักษากูเลย เพราะว่ากูแย่ โอเค ได้เล่นอยู่นะวันวันที่หนึ่งก็ได้เล่นนะบอกเลยได้ตึงอยู่ตึงมือ ก็ได้ตึงมืออยู่นะครับเนี่ย ไม่ครับเราไปด้วยกันครับไอ้กาก เฮ้ย เจอปริศนา เฮ้ยหลุมอะไรหลุมหลบภัยเหรอ เอ้ยกูเก็บอันนี้ของมึงมาเนี่ยไอ้โดนเนี่ย ทำอะไรทำทำมองเหรอ ทำอะไรอ่ะทำไมโหลดนานจังอ่ะ อือ เก็บอะไรบ้างให้เก็บอะไร จะเก็บด้วยอะทำไมอ่ะ มืดก็มืดไปดิ ไอ้เจลนี่มึงไปดิเอ้า แสงไปทำอะไร เฟิร์นนี่คือ เก็บมาด้วยแล้วกัน เฮ้ย วิทยาศาสตร์อะไรไม่รู้นะ ลองตัดไม้ที่นี่ดิ ตัดไม้ที่นี่เราอะ ได้ได้ได้จะได้ลงถ้ำ ไปเดี๋ยวเรากลับขึ้นไป สิ่งที่เราต้องทำในตอนนี้ก็คือ บ้านนะ พอมีอ่ะ แต่ไม่ให้นะ พอดีต้องใช้อ่ะ ต้องใช้ sorry ไม่ไหวเลย เฮ้ยใครมาใครมาทิ้งครีมตรงครีมตัดอะไรแถวนี้นะ สร้างทำไมไม่จำเป็นนี่กาก ไปไหนอ่ะ สงสัยว่าต้องกิน โอเคเลือดเต็ม เดี๋ยวไปสำรวจข้างบนสักหน่อยแล้วกัน ก็ดีละ เอ้ยเจอกบ กบเยอะจังวะไอ้เหี้ย นี่มันดินแดนกบ ดินแดนกบ มีดอกไม้เต็มเลย My gosh รูนอน ว้าว เกิดอะไรขึ้น อุ้ยเจอ เจอไอเนี่ยเผ่าพันธุ์หมูเต็มเลยเนี่ย จะฆ่ามา กูสามารถ กูเข้าบ้านมันได้ปะ โอเค หัวเมิม ไม่เจอค้างคาว ตายแล้วตายแล้ว ตายแล้ว ก็คืออะไรวะเนี่ย อ๋อบะเฟิร์นฮิวเลือดได้ อ่า โอเค อันนี้อะไรวะเนี่ย มาดิ ใยแมงมุมไม่ทำอะไรอะ ไม่น่าได้ใช้อะ เขาไม่อยากใช้ทำไมอะ ของเต็มแล้วอยากได้กระเป๋าเนี่ย อุ้ยตรงนี้น่าน่าน่าสำรวจมากน่ามาฆ่ามันเดี๋ยวเรามาสู้กันนะ แล้วนึงเก็บหญ้าก่อนหญ้าเยอะมาก สวัสดี ทำอะไรกันครับอันนี้บ้านเราเหรอ ฮะ ว่าหลุมมันอยู่ตรงนี้เหรอกูไปขึ้นไปทางซ้ายแล้วแม่งมาโผล่ตรงนี้เฉยเลย ใกล้บ้านเลย มาดิ กูฆ่ามันอยู่ช่วยด้วย ได้เนื้อค้างคาวมาเต็มเลย ปีกค้างคาว อะไร เรื่องของก็เรื่องของหุ่นมึงดิ ทำไมมืดจัง ทำกระเป๋าให้หน่อยดิ ไม่ให้อ่ะ แป๊บนึง มีอยู่สองอันเนี่ย เอา เห็ดย่างเอามาเพื่อหีอะไรเนี่ยเอาไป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  ไม่เอาไม่คุ้ม ทำเปล่าให้หน่อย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  เป่าเป้ yes ทำไมทำไมเป็นสีอย่างเงี้ยเป็นรูปอย่างเงี้ย มึงโกงยังอ่ะขี้โกงเนี่ยอยากทำอาวุธอะอยากฆ่ามันอะ <laughs> เฮ้ยโหล อะไรเนี่ย เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูล่อให้มา มันอยากกินอาหารอะไรของมันวะ เฮ้ยทำไมตีแรงจังอะ นี่มันโหดเกินนะไอเนี่ย ฉันจะต่อยแก กูฆ่ามันได้แล้ว ไอ้เจ มึงต้องไปเกิดที่ไหนเนี่ย มัน มันกินอะไร กูช่วยมึงเอง โอ้ย มันโป มันโป เฮ้ย กูตายนะเนี่ย อ๋ออ๋ออ๋อ โอ้ ขวนส้นตีน เชี่ยอ้วน มึงจะเอาใช่ไหม กูโดนทีเดียวตายเลยเนี่ย ให้มันไปกับตีนอ่ะ เฮ้ย มึงจะไม่หยุดใช่ไหมเนี่ย มันจะไล่กูไปถึงไหนวะเนี่ย ฮะ จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ไปละ กูต้องชุบ กูต้องชุบมึง อ่ะ ไม่มี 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 กูแดกไปแล้วมั้ง เมื่อกี้ถ้ำแมงมุมอยู่ตรงไหนนะ ถ้ำแมงมุมอยู่ตรงไหนนะ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แต่ว่าจะตายแล้วว่ะ มีที่ฮิวไหมวะเนี่ย อยู่ตรงไหนวะ เฮ้ย ให้มันสู้กัน กูไปลอยของ มึงฆ่ากันดิพวกกาก ตัวไหน ตัวไหนเจ็บ อันเดียวใช่ปะ ดินพอกอะไรเนี่ยนะ ขี้ผึ้งฟอกอะไรวะ เออนี่ไง หัวใจคืนชีพ เฮ้ย แต่เลือดกูไม่พอดิ ไม่ได้ กูจะกินทุกอย่าง กูจะชุบมึง กูจะชุบมึง มา กูได้เลือดละ ฟื้นคืนชีพ โอ้ย ไม่ เอาไว้ที่ไหน ขึ้นมาไอ้น้อง เอ้ย ไอ้เจ๊ โอ้ย <laughs> เลือดกูเหลือเก้า โอ้ย ไม่กอด ไอ้ค้างคาวมึงจะเอาใช่ไหม <laughs> ข้าของจริง พวกข้าคือของจริง รอรอเกาเกาแล้วใครจะทนไว้เล่าอ่ะ หมู หมูหมาปลาไข่ แป๊บนึง มันต้องใช้กิ่งไม้สองอันทำหอกอะ แต่ตอนนี้ละกูจะตาย กูจะอดทน สู้ต่อบนโลกอันแสนโหดร้าย ถ้าเราไม่สู้ เราก็จะแพ้ เพราะฉะนั้น สู้มันดิวะ สู้มันดิวะ อะไรทอง ทำไมทองเยอะจัง เฮ้ย เฮ้ย ได้แล้ว เอ้า แต่แต่คราฟไม่ได้อ่ะ หมายความว่าไงอ่ะ อ๋อ ต้องเข้าเครื่องนี้เหรอ อะ เอ้า ใครทำมึง ไอ้เหี้ยนี่เหรอ มาดิ